ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะผมในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ที่เพิ่งอัพเข้ามาในอัปเดต สามจุดห้า นะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว Azure Demon เลยครับหรือว่าเจ้าตัว Rin จาก Blue Exorcist นั่นเองครับผม ดี ดี Shop รับ gift game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Vanguard Arise Crossover animerangerx พร้อมขายรหัสไก่แบบต่างๆ รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม ก็ Azure Demon นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม หรือว่าเจ้า Rin จาก Blue Exorcist นะครับผมน่าจะเป็นตัวผมจำไม่ได้ว่าคือตัวไหนอะตัวพี่ชายตัวน้องชาย ไม่ได้ดูนานแล้วผมเจ้าตัวเอ่อ Blue Exorcist นะครับผมก็เป็นตัว Mythic ตัวใหม่เนาะที่เพิ่งครับเอามาในอัปเดต สามจุดห้า นะครับผม โดย Attack ของตัวนี้นะผมก็จะเป็นตีเป็นเวทเนาะแล้วก็ Element หรือว่าธาตุเนี่ยจะเป็นธาตุไฟนะผมส่วน stat ที่ผมไปทำมาก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คือ Attack เนี่ยเป็น สอง เอส Cooldown สอง เอส เอช พี สอง เอส ระยะ สอง เอส และ Speed สาม เอส นะครับผม ซึ่งตัวนี้นะผมก็สามารถหาได้จากตัว Summer Shop เลยนะทุกคนโดยจะอยู่ในแคปซูลตรงนี้นะเนี่ยก็จะโอกาสออกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ Rin นะตรงนี้นะทุกคน ส่วนตัวนี้เหมือนเดิมครับผม Evo ไม่ได้นะผมไม่มีของให้ Evo นะอ่ะเนี่ยนี่นะไม่มีของให้ Evo นะครับผมนี่อ่ะผมมาเปิดให้ดูเลยอ่ะนี่นะเห็นปะไม่มีนะทุกคนไม่มีให้ Evo นะผมเจ้าตัว Rin นะครับผมอ่ะทั้งนั้นเรามาดูตัว passive ของ Rin กันดีกว่านะผมว่าจะเป็นยังไงนะก็ passive แรกของ Rin นะครับผมโอ้ค่อนข้างเล็กนะทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้แล้วกันทำไมอัปเดตนี้ตัว passive มันเล็กจังเลยนะเออไม่มั่นใจนะทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้นะอ่ะ passive แรกของ Rin นะผมหลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า วิเนี่ยมอนทุกตัวที่เข้ามาในระยะของ Rin นะผมจะโดน damage เผาไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของ Rin เผาทั้งหมด สี่ tick นะทุกคนแล้วก็ passive ที่สองนะผมเอ่อ One Azure Devil อันเนี้ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไรนะเขาอาจจะพิมพ์ผิดหรือเปล่าไอ้ Azure Devil เนี่ยอาจจะเป็นมันต้องเป็น Azure Demon นะทุกคนตรงนี้หรือว่ามันคืออ่าจากล่างนี้หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะตรงนี้นะอืมเขาอาจจะพิมพ์ผิดหรือว่ามันคือตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay ทีนึงว่ามันหมายความว่าไงนะแต่ว่าอ่าที่ผมแปลมาก็คือเมื่อ Rin ใช้ skill หรือเลือดต่ำกว่า สามสิบนะครับผม Rin จะเข้าสู่สถานะโกรธซึ่งไอสถานะโกรธตรงนี้มันไม่ได้เขียนนะแต่ว่าผมแปลให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะกันเพราะว่าตรงนี้เขาจะเขียนว่า become the เอ่อ enraged นะครับผมแต่ว่าผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นว่าสถานะโกรธแล้วกันนะก็คือมันจะโกรธแหละทุกคนก็คือตัว Rin อ่ะจะโกรธนะเมื่อใช้ skill หรือว่าเลือดต่ำกว่า สามสิบเนี่ยและพอ Rin โกรธปุ๊บใช่ไหม Rin ก็จะทำ damage กับตัวที่ติดเผาไหม้ทุกคนแรงขึ้นนะผมเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีเนาะ cooldown passive นี้ก็คือ หนึ่งร้อย วิแต่ว่าในนี้ไม่ได้บอกนะว่าทำ damage แรงขึ้นเท่าไหร่นะบอกแค่ว่าทำ damage กับตัวมอนที่ติดเผาไหม้แรงขึ้นเป็นเวลา สี่สิบ วินาทีนะผมอืมประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปไปดู detail all กัน detail all ของ Rin นะครับผม ก็อ่า ability damage อยู่ที่ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ base ก็คือ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ability cooldown เนี่ย สิบห้า วิ แล้วก็ค่าแม่น เจ็ดสิบ นะครับผม ไอ ability damage ตัวนี้มันคือของเวลหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีตอนที่ผมอัพเลเวลห้าสิบ ในตอนที่เราไปดู gameplay นะครับผม อ่ะ cost ก็คือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะผม limit spawn อยู่ที่ สอง ตัว send cooldown ยี่สิบ วินะครับผม โอเค ราคาโอเคนะ ราคาโอเค send cooldown โอเคครับผม ส่วน limit เป็น สอง ตัวเนาะ ก็อาจจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หรือไม่ก็ buff คาปิดนะ อืม ที่ผมแนะนำนะ อ่ะ Extra Stat นะครับผม crit chance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ crit damage ยี่สิบ ค่าหลบหลีก ยี่สิบ แล้วก็ skill resistance นะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนตรงนี้นะ skill resistance สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคมา โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ Rin กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอ่อให้ดู stat เริ่มต้นอีกทีนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของ Rin กันดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะผม เดี๋ยวเราไปดู gameplay ของตัวอ่า Rin กันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ มา เรียกออกมาปุ๊บ โอเค มาเดี๋ยวผมให้ดู stat เริ่มต้นหลังจากที่ผมไปทำเวลห้าสิบมาก่อน ก็คือ stat เริ่มต้นหลังจากทำเวลห้าสิบมาทุกคนก็คือ เอช พี ห้าพัน damage หกพัน cooldown หนึ่งพันแปดร้อย ability เนี่ยเป็น สี่หมื่นสองพัน นะ ability cooldown สิบห้า ระยะ สามสิบสอง แล้วก็ speed สามจุดเจ็ด นะครับผม แล้วก็ตีเป็นลายนะ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูตัวเอ่อแอนิเมชันกัน อ่ะ เดี๋ยว อ่ะแอนิเมชันปุ๊บ อุ้ย อุ้ยแอนิเมชันแอนิเมชันเท่นะทุกคนแอนิเมชันค่อนข้างเท่เลย เหมือนเป็นการปาดเป็นคลื่น ดาวไปนะ เป็นไฟ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้คือน่าจะเป็น passive ป่ะ ไอที่โกรธอะเหรอ ใช่ไหม ผมเข้าใจถูกป่ะวะ ไอที่มันโกรธเมื่อกี้ใช่ไหม มันคือ passive ใช่ปะแต่ว่าทำไมมันเผาตัวเองด้วยอะ แย่แล้วทุกคนแป๊บนึงนะ ผมขออ่าน เดี๋ยวผมขออ่าน passive ของ Rin อีกทีนึง อ๋อทุกคน มันไม่ใช่แค่มอนเว้ย มันใช้คำว่า unit แปลว่าทุกตัว ที่อยู่ในระยะของ Rin เอ้ย ทุกตัวที่อยู่ในระยะป่ะ หรือว่าทั้ง map วะ หลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า วิอ่ะ จะโดนเผาไหม้ สิบเปอร์เซ็นต์ เว้ย ทุกตัวเลยเหรอ ใช่ปะวะ เดี๋ยวผมลองเรียกเซเบอร์ออกมาดิ ไอ้ทุกคนเดี๋ยวลองดูนะ เซเบอร์โดนเผาปะเซเบอร์ไม่โดนวะ เซเบอร์ไม่โดนทุกคน แป๊บนึง เดี๋ยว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 ผมขอลองเรียกออกมาพร้อมกันนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนะว่า มันจะโดนเผาไหมนะอ่ะ อ่ะนี่นะวิ่งไปคู่กันเลยไม่รู้ว่าจะตามทันไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอครบยี่สิบห้าวิเนี่ยเซเบอร์จะโดนเผาปะ ผมอยากรู้อ่ะเดี๋ยวรอดูนะทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างเลยอ่ะ นี่นะ เดี๋ยวต้องรอมันผ่านไปยี่สิบห้าวิก่อนทุกคน อ่ะเดี๋ยวรอดูถ้าของ Rin ขึ้นเมื่อไหร่แปลว่าดูตรงเซเบอร์ไว้ด้วยทุกคนอ่ะ ผมสั่งไปมุมกว้างๆให้เลยอ่ะยี่สิบห้าวิ อ๋อโอเค โอเคเซเบอร์ไม่โดนนะทุกคนแต่ว่าตัว Rin อะเหมือน มันเผาตัวเองอะทุกคนมันเผาตัวเองด้วยอะ What the fuck แปลว่าท่านี้แปลว่าอาจจะเผาตัวเองเหรอแล้วเผามอนไหมอะ คือผมไม่เห็นว่ามอนมันโดนเผาเลยนะ หรือว่ามันต้องอยู่ในระยะว่ามอนถึงจะโดนเผา อาจจะต้องมอนอยู่ในระยะนะทุกคนเลยอาจถึงจะโดนเผานะ อืม โอเคมา งั้นเดี๋ยวเรามาอัพตัว Rin กันเลยดีกว่า ผมเอาเซเบอร์มากันก่อน อ่ะ เรามาอัพตัว Rin กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราไปดูไอ้ passive นั้นกันอีกทีนะทุกคน อ่ะมา ขั้นแรก สองพันหกร้อย นะ ขั้นต่อไป สามพันแปดร้อย ขั้นต่อไป ห้าพันสองร้อย แล้วก็ หกพันเก้าร้อย อ่ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายหรือเปล่า อัปเกรดห้าเนาะ จะเป็นอาซัวบอมนะทุกคน อ่ะ อัพไปปุ๊บ โอเค ขั้นสุดท้ายจริงๆด้วย อ่ะ เดี๋ยวเราเรียกตัวออกมาเลยแล้วกันนะ ผมขายเซเบอร์แป๊บ อ่ะ เรียก Rin ออกมา อ่ะ ตอนนี้เปลี่ยนจากลายเป็น Circle เอ โอ อี ทุกคน อ่ะ แอนิเมชันปึ้ม โอ้โห ระเบิดเลย อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูตัว passive ไอ้นั่นกัน ยี่สิบห้า วินะ ผมอยากเห็นว่าจะเป็นยังไงนะ ซึ่งน่าจะเผามอนด้วยแหละ ผมว่า มันควรจะเผามอนด้วยแหละมั้ง ไม่น่าจะเผาแค่ตัวเองหรอก มันดูตลกอะทุกคน ถ้ามันเผาแค่ตัวเองอะ อ่ะ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวรอดู ยี่สิบห้า วินะ อ่ะเนี่ยเผาแล้ว ไม่เห็นเผามอนเลยทุกคน มันเผาตัวเองเหรอ <laughs> พี่แกเผาตัวเองเออ เออทุกคนมันเผาตัวเองจริงๆด้วยนะ เขาเผาตัวเองกันอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเรียกมาเรื่อยๆดิ Rin อ่ะเนี่ย อ่ะ เรียกมาอีก อ่ะ skill ปุ๊บ อ่ะดูดิ อ่ะเนี่ยเผาตัวเอง มันเผาตัวเองจริงทุกคนไม่เห็นเผามอนเลย เออ เนี่ยเนี่ยเผาตัวเองจริงเนี่ย มันเผาตัวเองจริงทุกคน อะไรวะ อะไรอ่ะ พี่แกเผาตัวเองเหรอ แล้ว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 คือเพื่อเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ พี่แกเผาตัวเองเพื่ออะไร เพื่อเอา passive ข้างล่างเหรอ ไอ้ที่เลือดต่ำกว่าสามสิบอ่ะนะ แล้วนี่คือพี่แกโกรธหรือยัง ใช้ skill แล้ว อันนี้คือเขาโกรธหรือยัง <laughs> แปลกๆว่ะทุกคนตัวนี้ เออ เผาตัวเองด้วย อะไรวะเนี่ย โอเค แต่ว่าโดยรวมก็ประมาณนี้นะ อืม ไม่มีอะไรเลยนะ ตัว Rin ประมาณนี้ นอกจากเผาตัวเองแล้วก็ไม่มีอะไรเพิ่มเลย แปลว่าไอ้ส passive ตรงเนี้ยทุกคน น่าจะต้องมีตัวที่เล่นกับตัวเผาไหม้ได้นะ เพราะว่ามันต้องเผาก่อนนะมันถึงจะโดน damage แรงขึ้น แต่ว่า Rin มันดันเผาแค่ตัวเองอะดิทุกคน <laughs> หรือผมแปลผิดยังไงอะไม่เป็นไร เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงสรุปเลยแล้วกันทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วงสรุปกันเลยกันครับผม ไป ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัว Rin นะทุกคน อ่ะ ก่อนอื่นเลย ผมลืมอีกแล้ว ผมลืม ดูคอร์สกัน อ่ะ มาดูคอร์สของ Rin กันนะผม อ่ะ ใส่ปุ๊บ นี่ คอร์ส Rin ก็จะประมาณนี้เนาะ โอ้ อัปเดตนี้มาตัวละครผมแม่งใส่คอร์สตัวไหนไม่ค่อยเท่เลยวะ <laughs> มันมีผมแซมมาด้วยอะ <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคน อันนี้ผมขอแก้ไขข้อมูล passive ของ Rin อีกทีหนึ่ง คือผมไปนั่งอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจมาอีกทีหนึ่งแล้ว อ่ะ โอเคทุกคน ผมจะแก้ passive ของ Rin ให้ใหม่นะ ก็คือ passive แรกของ Rin เนี่ย มันจะเผา อ่าตัวละคร Rin ด้วย แล้วก็เผาเพื่อนๆด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็คือตัวละคร unit ของเราอะทุกคนจะโดน Rin เผานะ เป็นเวลาเนี่ยยี่สิบห้าวิอะแล้วก็โดน damage สิบเปอร์เซ็นต์ของตัว พลังโจมตีของ Rin ใช่ไหมทุกคนเป็นสี่ tick เนาะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยที่มันบอกว่าอ่าจะ เออไอเวลาโกรธอะไรเงี้ยแล้วก็ทำ damage ตรงเนี้ยทุกคน burning กับ unit อะก็คือ Rin อะเขาจะเผาเพื่อนใช่ไหมแล้วก็เผาตัวเองด้วย แล้วตัวที่โดนเผาใช่ไหมทุกคนเวลา Rin เขา proc ตรงเนี้ย ไอ้ proc passive ตรงเนี้ยไอ้ที่เราต่ำกว่า สามสิบ หรือว่าใช้ skill เนี่ยที่บอกว่าเอ่อจะ enchant ก็คืออัปเกรดทำให้คนที่ติดเผาไหม้เนี่ยตีแรงขึ้นน่ะก็คือเพื่อนๆแล้วหมายแล้วรวมถึง Rin เองอ่ะทุกคนที่ติดเผาไหม้อยู่อ่ะจะได้ enchant ตรงนี้ของ passive Rin ไปด้วยนะครับผมก็คือมันเป็น buff เพื่อน passive มันอ่ะทุกคนมันคือ buff มันคือ buff เพื่อนเลยเว้ยเออไม่ใช่ทำ damage ใส่มอนนะทุกคนมันคือ buff เพื่อน passive เนี้ย ซึ่งผมไปลองดูมาแล้วคือมันเผาเพื่อนได้เนาะแล้วก็เหมือนว่าเพื่อนๆจะต้องอยู่ในระยะของ Rin นะผมถึงจะติดเผานะ อืม แล้วถ้า Rin Rin proc ปุ๊บใช่ไหมเอ่อเพื่อนๆแล้วก็ Rin เนี่ยก็จะ อ่าตีแรงขึ้น น่าจะตีแรงขึ้น คิดว่าน่าจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะผม อืม ในขณะที่มีเอ่อติดเผาไหม้อยู่นะ ในขณะติดเผาไหม้อยู่ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่ารวมถึง ตัวที่ติดเผาไหม้ด้วยไหม แต่ว่าน่าจะไม่รวมเพราะว่ามันน่าจะหมายถึงเอ่อไฟที่ทำใส่ damage อะอืม มันน่าจะเป็นตัว passive ของ Rin เองนะทุกคน ตัวติดเผาไหม้ตัวอื่นไม่น่าเกี่ยวนะ จะต้องเป็นตัวที่ติดเผาไหม้ก็คือ ถ้ามอนเราติดเผาไหม้อ่ะเออ นั่นแหละ ใช้ได้กับ passive Rin คิดว่านะ อืม โดยรวมมันคือตัว buff ทุกคน อ่ะ ให้สรุปเลยก็คือ Rin อ่ะ คือตัว buff เพื่อนครับ <laughs> แปลกๆว่าทุกคน เออ พอไปอ่าน passive ใหม่จริงแล้วผมก็รู้สึกแบบตังหงิดแล้วแบบ เอ้า สรุปมึงเป็นตัว buff เพื่อนเหรอ เออ แปลกดีทุกคน ก็โอเคนะ มันเป็นตัว buff เพื่อนแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะ ไม่ได้ buff อะไรขนาดนั้นแถมลดเลือดเพื่อนด้วย <laughs> คือ ถ้า ถ้าให้คิดนะว่าเอาไปเล่นกับใครเก่งเนาะ ริมูรุแล้วกัน หรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่แบบว่าเลือดลดแล้ว แล้ว proc passive ของตัวเองอะทุกคน อาจจะเล่นกับ Rin ได้ อืม อาจจะเล่นกับ Rin ได้ อย่างริมูรุเนี่ยที่ผมบอกว่าเล่นกับริมูรุได้เพราะว่าริมูรุเขาอ่า heal ตัวเองได้ใช่ไหม แล้วพอ heal เขาก็จะ ได้รับ damage เพิ่มไง ซึ่งมันจะรับ damage เพิ่มได้จากสองทางเลยก็คือจาก Rin ด้วย แล้วก็จาก passive ตัวเองด้วยนะผม อืม ก็แปลว่า Rin น่ะอาจจะเหมาะกับตัวที่มี passive เวลาเลือดลด หรือว่าเวลาได้รับ damage อะไรเงี้ย เออ แล้ว passive เขาจะทำงานอะไรเงี้ย เออ Rin อาจจะเหมาะกับตัวละครพวกนั้นนะครับผม อืม คิดว่าก็โอเคนะ ส่วน stat เนี่ย ผมว่าวิ่ง สามจุดเจ็ด ถ้าไปทำนงทำนิ้วอะไรอย่างงี้หน่อยก็ อาจจะวิ่งถึง ห้าถึงหก ได้นะ ทำนิ้ว สิบห้า แล้วก็ใส่ของวิ่ง แล้วก็เอาไปแบบไป buff ให้เพื่อนอย่างเดียว ผมว่าก็น่าจะโอเค อืม โดยรวม Rin ก็น่าจะโอเค น่าจะเอามาใช้ได้บางสถานการณ์ คิดว่านะ อ่ะแล้วผมกดมาเลยเนี่ย อ่ะ โอเค โดยรวม Rin ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน โดยรวมแล้วเขาคือตัว buff นะ อืม ถึงตัวอาจจะดูเป็นแบบ damage แต่ว่าเขาคือตัว buff ทุกคน <laughs> โอเค ก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไปที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมลงไปอ่านนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็คลิปหนึ่งนาทีเดี๋ยวจะมาทีหลังนะครับผม ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า